การที่จะมาว่ามาอะไรกันนะครับ อาจารย์นำจะถือว่ามีทัศนคติเชิงลบ ไม่อยากคุยไม่อยากคบกับคนคิดลบนะฮะต้องการคุยกับคนคิดบวกมีเหตุมีผลนะพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาคอมเมนต์เชิงลบคุณก็จะมีสิทธิ์คอมเมนต์ได้ครั้งเดียวในชีวิตนี้หลังจากนั้นคุณจะไม่เห็นกันอีกเลยเพราะว่า คุณจะโดนบล็อกออกไปนะพี่น้องที่รัก ชัดๆนะ คุยกันแบบตรงไปตรงมานะพี่น้อง ต่อไปมาดูลักษณะของฐาน ฐานหกชั้นที่เรียกเป็นที่มาของเกศชโยหกชั้น ปลายฐานเนี่ย จะแหลม แหลมคมเป็นธรรมชาติมากจะแหลมนะฮะ ต่อให้ ในองค์พระเนี่ยเป็นลักษณะของการอวบอ้วนอ้วนตรงกลางแล้วปลายสองข้างเรียวก็จริงอยู่แต่ว่าปลายนี้จะแหลมมากแหลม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  แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติ ย้ำนะครับแหลมคมพลิ้วเป็นธรรมชาติถ้าของปลอมของถอดพิมพ์มันจะไม่แหลมไม่คมมันจะทื่อมันจะมน นี่ครับปลายแหลมคมเป็นธรรมชาติ แหลมคือแหลมคมคือคมตั้งคือตั้งพี่น้องจำไว้เลยแหลมคือแหลมคมคือคมตั้งคือตั้งนะครับ พระแท้เหมือนมีชีวิต นี่ครับ แหลมคือแหลมคมคือคมตั้งคือตั้งพลิ้วคือพลิ้วเส้นแตกคือเส้นแตกทุกอย่าง ดูแล้วสบายตาไปหมด ดูแล้วเรียบง่ายสวยงามสบายตานั่นแหละคือออร่าของพระแท้แต่ถ้าดูแล้ว ทำให้เราสงสัย อันนั้นไม่ใช่หรอกครับถ้าทำให้เราลังเลสงสัยแสดงว่าพระองค์นั้นไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับเราแล้ว สันนิษฐานไว้ก่อนว่าไม่ใช่ นี่ครับ ถ้าดูแล้วเรียบร้อยเรียบง่ายสบายตาสวยงามมีออร่าสันนิษฐานได้ก่อนว่าใช่ ส่วนรายละเอียดเรามาไล่อีกทีหนึ่ง เรามาไล่อีกทีหนึ่งไล่แบบอาจารย์ไล่เนี่ยค่อยๆไล่ไป